ดูครับ
ขนาดยืนโตโตโตได้เนี่ยบ่แม่นว่าอันยืนน้อยได้เนี่ยยืนโตโตได้เนี่ย
เหรียญไงครับมีเหรียญไง
รับใจสบายไปเลย
แขนยาวดิ อามพิเศษได้เห็นดิไปได้ตัว เอาไปได้บ่
โอ้
นี่ละบาทนี้ละบาทกรรมมา ไปได้อยุไปได้อยุไป โอ้มันก็เต็มอยู่คักโพดสวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ
จัดไปเลย
เบิ้งครับพี่น้องเบิ้ง
จัดไป แม่มึงลงหดเพิ่งล้อ
อยู่ดีครับ อยู่ดีจัดหนักเต็มกล้องครับ แต่สั่งก็จะสู้มาพ่อกันเด้อ ขออนุญาตซะก่อน รอบมันมาแล้วรอบมันมาแล้วขึ้นได้แล้ว เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ครับเขาห้องล้าวสองอ่ะล้าวสอง10 ล้อครับ งานเที่ยว ไปแล้วอยู่ดีเอาไปแล้ว
จัดไปยิ้มหวาน
ไปแล้วครับ ล้าวสอง10 ล้อ เสียหงบ่เบิ่งเลยกระบะมืดอ่ะ ตายแล้ว